ละครสั้นเรื่อง ฉันอยากเจาะหู ไปรับชมกันเลย ไปหาอีโบดีกว่า โบจ๋าโบทำอะไรอยู่กินข้าวอายังอ่ะ อย่าไปทำกับข้าวให้นะโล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  เน่ฉันมีอะไรจะมาอวด เสียงดังมาจากไกลล่ะ อะไรหรอโอ้โหมาจากบ้านนู้นน่ะ ตะโกนได้ดังมาก มีอะไรเหรอ ฉันมีอะไรจะอวดเธอด้วยแหละ ไหนไหน ขอดูหน่อย ไม่ได้เป็นของเล่นอะไรใดๆดูหูฉันสิ เอ้าเธอไปเจาะมาเหรอเนี่ย โหสวยมากเลยอ่ะฉันอยากเจาะบ้างอ่ะ เธอก็ขอพ่อเธอไปเจาะก็ได้เนี่ยฉันเจาะข้างแรกหูแรก เลยอ่ะเขาแค่สามร้อยห้าสิบบาทเองนะ เธอลองไปเจาะได้เลย ที่ไหนหรอแถวเนี้ยแถวนี้แหละตรง หลังโรงเรียนน่ะ อ๋อหลังโรงเรียนที่มัธยมอ่ะนะใช่ ได้ดิเดี๋ยวฉันทำใจได้ จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปเจาะแน่ เฮ้ย อยากเจาะบ้างนะทำไมเราไม่ได้เจาะอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเจาะตอนเป็นผู้ใหญ่มันจะเจ็บมากๆแต่ถ้าเจาะตอนเด็กมันจะดี และไม่เจ็บ อืมพ่อคะวันนี้หนูอยากไปเจาะหูอะค่ะ เจาะหู เออ ได้แต่หนูพร้อมหรือยังล่ะ พร้อมมากพร้อมสุดๆพร้อมมากๆแน่ใจนะ แน่ใจอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวพ่อจะพาไป วันนี้เลยไหมล่ะ ปะขึ้นรถ ค่ะ ที่ไหนล่ะ ที่เพื่อนเพื่อนหนูอะค่ะหลังโรงเรียนอะอ๋อหลังโรงเรียนอะนะ โอเคเดี๋ยวพ่อขับรถไปหลังโรงเรียน ฟืบ ถนนใหญ่ละโอ้ หลังโรงเรียนครับ อุ้ยมีรถมีรถมีรถก็ต้องรีบขับ โอเคหลังโรงเรียน นี่ไงโรงเรียนแล้วก็ไปหลังใช่ไหม พอขับถูกเลน ถึงแล้ว วิบเหมือนพ่อจะเห็นร้านอะไรร้านหนึ่งแล้ว น่าจะใช่แหละพ่อร้านนั้นแหละ ร้านนี้หรอโหลับจังเลย แต่คนมาจอดเยอะนะเนี่ย ร้านเนี้ย ไหนทางขึ้น ทางบันไดเนี่ยโอ้ยอยู่ตั้งตรงนู้นน่ะ บันไดอยู่ตั้งตรงนู้น ขึ้นบันได นี่โห รับเจาะหูสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ติง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใครมาเจาะคะเนี่ยคุณผู้ชายหรือเด็กหญิง เด็กหญิงครับ นั่งเขียงได้เลยค่ะ อุ้ย พ่อหนูกลัว ไม่เจ็บแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็บน้อยกว่ามดกัดที่เราไปฉีดวัคซีนอีกนะคะ นั่งเลยค่ะ อันแรกใช่ไหมคะเนี่ย ที่เจาะใช่ค่ะโอเค เอาสีอะไรดีคะสีมีถ้าเป็นเบื้องต้นหรือว่าเป็นสำหรับเด็กอะค่ะจะเป็นจุดๆกลมๆก่อนนะคะ มันจะมีสีเงินกับสีทองอะค่ะคุณเลือกแบบไหนดีคะ ลูกอยากเลือกแบบไหนเลย อืมหนูอยากได้สีทองค่ะ สีทองแล้วกันนะครับ ได้เลยค่ะคือสามร้อยห้าสิบบาทนะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็ด แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ยังไม่ได้เจาะเลยค่ะ แต้มแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสอง ยังไม่ได้เจาะเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว โอเคเสร็จแล้วมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะพร้อมปิดตาหรือจับมือคุณพ่อได้นะคะ เออกลัว พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม โอ๊ยอืมอย่างนั้นแรกเก่งแล้ว อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ให้คุณพ่ออย่าลืมทำความสะอาดหูด้วยนะคะ น้องเอาผมปิดก็ได้ค่ะ เพราะน้องผมยาว โอเค ไม่เจ็บเลย อุ๊ยพ่อไม่เจ็บเลยสักนิดด้า โห แม่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าลูกเจาะหูเนี่ย เออใช่แล้ว หนูเซอร์ไพรส์อ่ะ ไม่เห็นเจ็บเลยสักนิดด้า ขอถามหน่อยได้ไหมคะ โดนน้ำทะเลได้ไหมคะ ยังไม่ได้นะคะ ต้องรอหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันนั่นเองค่ะ อืม พ่อ วันนี้หนูอยากไปกินชาบูกุ้งอ่ะ อืม ไม่ได้เลยนะคะ อาหารทะเลเนี่ย พวกกุ้ง พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกปลาค่ะ ปู อะไรอย่างเงี้ย ยังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเจาะหูห้ามกินของทะเลค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ใส่แบบนี้ใช่ไหม อุ้ยสวยอะ ไม่เคยเจาะเลยนี่ครั้งแรกในชีวิต แล้วมันจะ โตโตเท่าหูเราเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเราไม่มาเปลี่ยน มันก็จะเล็กหรือว่าใหญ่ลงตามอายุคะ มันก็เล็กเท่าเดิมแหละค่ะ อ๋อ ค่ะ ไปกันเถอะ โอ้เดี๋ยวโอนจ่ายเรียบร้อยนะครับ ค่ะ มา เจ็บไหม ไม่เจ็บสักนิดเลย โอ้ยแล้วไม่มานั่งดีๆล่ะ ไปนั่งอยู่นอกรถไหม หนูก็อยากชี้โด่งอะ ว่าฉันเจาะหูแล้วนะจ๊ะ แต่ก็จะ แอบปวดนิดๆนะ แต่ก็ไม่ได้ปวดอะไรเกินต้าน อุ๊ย ชน ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย อืม เลี้ยว พ่อรู้สึกว่าพ่อก็อยากเจาะเหมือนกัน พ่อก็ไปเจาะสิทำไม เมื่อกี้พ่อไม่มาเจาะด้วยล่ะ ก็เห็นพี่เขากำลังยุ่งยุ่งอยู่อ่ะ พี่อะไรนั่นน้องเขาแล้ว พ่ออายุตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะ หนูว่าเขายังสวยยังงามอยู่ อ่ะ นี่เพื่อนหนูใช่ไหม นี่เธอ เราก็เจาะหูมาเหมือนกันหนา ไว้สีทองเหรอแกสวยอะ เป็นไง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะ ใครใครเจาะหูเราบ้างหรือว่าใครยังไม่ได้เจาะบ้างคะมารายงานตัวหน่อยเร็ว เราเจาะแล้วนะคะ ถึงมาได้มาทำคลิปนี้นั่นเอง บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ